สวัสดีเจ้าเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการอีวาเกมเมอร์กิจอีวาเจ้าเก่าฮะกับ Assassin's c r e e Unity ในพาร์ทที่4นะครับตอนนี้เราก็โดนจับมาอยู่ในคุกฮะโอ้โหไอ้นี่ก็นักโทษก็มาสีไว้ยืินให้ฮะ น่ะโดน,นจับมาแล้วอเอาเฮียโหแก้ผ้าด้วยเย้มๆหน่อยครับเออคือเราต้องแก้ผ้าอย่างนี้ได้รึเปล่า ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยในนรกไงเอ้าอยู่ในนรก,กอ่นเนี่ยนะครับเราตื่นเริ่มตื่นแล้วเริ่มแรงสติแล้วอยู่ที่ไหนวะกูหน้าตาไม่เหมือนคุกเลย ทำอะไรวะเนี่ย oh <God. S 1> เขามาคุยกับใครเห็นไหน, oh <God. S 1> นี่อะไรเนี่ย oh <God. S 1> นอนแม่งนอนได้ไหมเนี่ยอื uh huh. นางแม่งตรงนี้แหละพี่นะใครก็ไม่รู้ oh <God. S 1> อืมนาฬิก,กานาฬิกาที่ระลึกของพ่อนะ นอนเลยเหรอกรรมยังไม่เดินไปคุยคุยนู่นคุยนี้เลยฮะนอนเลยฮะโอ้อะไรวะืึเอ้ยโอ้โหมันยืนยี่ยู่ตรงนี้เลยเหรอโอ้ยมันเอาในกาพ่อเราไปไม่มีลมะ้ว้ย่งคืนมาเอ้าวกรรม ก็เอาคืนไปสิถ้าเกิดแกสามารถเอาคืนได้อ่มึงให้กูฝึกซ้อมฟันดาบก,กันแถวนี้ใช่ไหมอืมนี่เอาคืนเอาคืน

เฮ้ยรา,รารยไหอ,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 อะไรแล้วตีเขาหัวหัวอออ๋ออเอ้ยอืออืออืออะไรแล้วตีเขาไหมอือตบอะไรแล้วอ่ามาเดมาเด Alright. Mmm! Mmm! Alright. Mmm! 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 Oh, shit! Oh! I thought that. Mmm! Mmm! Give me what's mine, and go back to your crazy drawings, old man. Drawings. He's here. Everywhere. Scribbled like chicken scratches all over this cell. Where? Where? Come here, you little pissball boy. Get your hands off me. Look at the wall. What are you doing? Concentrate. Concentrate. Pick one Oh. Right. What are they? Messages from the past i had myself thrown into a am these. what's your name, boy? victor dorian. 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 course. pierre your father. bully for you. he died at versailles. what? 76. 77. December, as i recall no witnesses how did you your father was an assassin arno he gave his life <laughs> uh, i'm so not you stick with me i might just live long enough to join the brotherhood honor your father's memory <laughs> listen i'm sure your little cult is a delightful bunch but i'm not interested the only thing i care about is finding elise

อะไรวะกิดอะไรข้าน,นอกครับอ,อ้เจมาอีกครั้งหนึงมาอะไรวนะตะะั้งใจใเสิ่งที่ทงคามกลางเมืองแน่เลยไอหลบเดี๋ยวดูสงครามกลางเมืองครับ เป็นผู้ใหญ่นี่เป็นไปไหนเลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูกราฟิกทีนึงนะเมื่อกี้ไปปรับอะไรนิดนึงนะเออก็ปรับออฟหมดแล้วนะเอาหายไปเลยอะ Ah, bye bye Click this before the guards come. Ah, up against the wall. I Oh, we Silence. Stay back. ออกไปออกไปฮะแล้วก็กดบีค้างเรียบร้อยครับรอ Let's get o v e r this s h o l อ่าได้ดาบจริงมาแย้วครับกูหนีแล้วเว้ยไปแล้วครับไปแล้วครับทางไหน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 กูแสงนะแสงไปนะแสงนะทางไหนทางไหนทางไหนโอ้ กอไปสู้กับมันก่อนนะระหว่างเราเพื่อนนะขีแม็กจอดนาอ้ออ้อขีเลยเสียบซ้ําเสียบสามไม่ไดเตายไหมตายไหมโอ้เล่นปืนเล่นปืน เล่นปืนอืมอืมอะไรเราอืมอะไรเสือกเสือกวะอืมอืมเออเรียบร้อยครับออกยังไงเออไปแล้วเอ้ เสียบเลยอืมให้หนีให้หนีไม่สนแล้วเสียบแม็กฟันอืมอืมไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยว้าเอ้ยทางไหนเนี่ยเฮ้ยว้าวกเราด้วยเราด้วยอู้เอ้ยเอาอีกคือวนอยู่ว่าหาแล้วครับอ้าอ้าหลอก็ขเป๊บเราก็ขเป๊บ ข,ข้างล่างก็สู้กูยิ้งเลยกูขึ้นบนกูไปแล้วพึ้นบนหน่อยเออรอเขาแป๊บเออคอยพึ่งบนก็ลงข้าล่างเออแปลกดีเนาะเออเนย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 เอออะไรเนี่ยโอ้โห เไม่พอรีผมไม่ค่อยได้ไม่ได้เอเซซินนักเอาไปไหนแล้วเนี่ยโอ้บีทา่านเอาเข้าไปสิโอ้ฟเอร์ไฟเอร์ดับยูสต็อปเดอะปริมาพี่ท้อนยังกับไฟเออร์เล่นปืนห้ามเล่นปืนอะไรเราเสียบจึกเสียบจึก๊ก

มกบอมไหนยังไม่รู้เลยมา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 ,มา,มาเอาใหม่รอบนี้ไม่จบแน่นอน นี่ะอ่ะไหนอะเสียบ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 ตูดเสียบตูดเออทางไหนเฮ้ทางนี้เหรอไปได้ไปได้โอ้คือไปข้างบนแล้วครับสวัสดีเจอพี่น้อง อะไรเล้วอะไรอะไรเขาหนีนี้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 เหรอไม่ให้หนีไม่ให้มึงหนีไม่ให้มึงหนีอือไอ้หนีเหรอหนีเหรอดโหดเอาไว้อะไรวะเอาคขานี้เหรอดำไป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 โอ้โหแม่เจ้าจะโดดด้วะ What? Scrambled your brains old man drink took care of that a long time ago Now get up there. I can't but that's impossible. Impossible? That's the purview of every assassin boy No, say hum you can pluck your head out of your own arse. come find us make a great fit <coughs> Goodbye this part the that way back away from the ledge ไปแล้วเว้ยไม่อยู่กับมึงหลอกอ่าอ่าปืด๊ดไปแล้วโอ้โหบินแล้วครับบินดูพีซอพีเซนโอ้โหนี่มึงพีเซนเหรอเนี่ยแอสเซนคิดยูนิตี้โอ้โหพาร์ทสี่เพิ่งเลิกเพิ่งเลิกแอสเซนคิด,ย,คด,ย,คดยูนิตี้ในพาร์ทที่สี่นี้นะครับนะฮะ โอ้ตอนแรกแม่แสดงว่ามันเป็นโปรโลกนะแบบว่าขั้นตอนแบบว่ามานำเรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไม่โคตรนะ <c oughs> แล้วามาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ย please to that's some welcome one can't be too careful but after what happened you right haven't you done enough to repay my father's kindness Elise please you can't believe I killed monsieur de la serre your father, he wasn't the man you thought he was. Neither of our fathers were. I know exactly who my father was, Arno. And I know who yours was. I suppose it was inevitable. You an assassin. Me a Templar. <coughs> Does that shock you? <coughs> my father always meant for me to follow in his footsteps. Now all I can do is avenge him. Mm. I swear to you, I had nothing to do with his death. But you did. No. No! By my life, I swear I didn't. Is that? A letter intended for my father the day he was murdered. Read it. Grandmaster de la Serre. I have learned through my agents that an individual within our order plots against you. I beg you to be on your guard at the initiation tonight. Trust no one, not even those you call friends. May the Father of Understanding guide you, El. I found that on the floor of my father's room. Unopened. I didn't know. Neither did my father. How could I have known? คือแปลว่าจดหมายน,นี้มันส่งมาเตือนพ่อมันนะว่าจะมีคนมาฆ่านะแต่ว่าจดหมายนี้ไม่ได้ส่งถึงพ่อมันนะเนื่องจากว่างันอยู่ที่ตัวของเราตัวพ่อเหตุของเรานะพ่อเหตุของเราก็เลยเอาจดหมายนี้ไปซ่อนที่ไปส่งให้แบบว่าไม,ไม่เจอตัวพ่อของนางนนเอกก็เลยเอาจดหมายนี้ไปวางไว้สอดไปใต้ประตูซึ่งทำให้พ่อของนางเอกไม่รู้นะว่าจะมีคนมาฆ่าก็เลยตายนะอันนี้ผมแบบว่าเอาที่ผมแปลเข้าใจคนคนเดียวนะ กลายเป็นพวกขี้เมามแล้วก็ยังมีดาบพกดาบเล่มหนึ่งอ่ะนะ ตามมาหรือเปล่าโอ้สัญลักษณ์แห่งแอตลสินครับ <c oughs> <c oughs> ให้เราไปที่ไหนด้วยไง ก็เดี๋ยวผมขอจบพาร์ทนี้นะฮะผมเจอกันในพาร์ตต่อไปในพาร์ทที่5ผมสวัสดีครับ